แต่ถ้าเกิดมรดกนั้นทายาทรับไปแล้วเกิน100 ล้านนะครับคำว่า100 ล้านในที่นี้เราไม่ได้นับว่าครั้งเดียวนะ แต่นับต่อเจ้ามรดกแต่ละรายเช่นคุณพ่อเสียชีวิตแล้วก็มีมรดกไว้ให้ลูกนะครับลูกอาจจะทยอยรับปีแรกอาจจะรับเป็นเงินสดมาก่อนในธนาคารหลังจากนั้นอาจจะเริ่มมีการทยอยรับหุ้นหลังจากนั้นอาจจะมีการรับเป็นอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ครับ ซึ่งการทยอยรับเนี่ยครับถ้าแตะ100 ล้านเมื่อไหร่นะครับส่วนที่เกิน100 ล้านนะครับถ้าเป็นจากบุพการียกให้กับบุตรเนี่ยส่วนที่เกิน100 ล้านจะต้องเสียภาษีมรดก 5% เฉพาะส่วนที่เกิน100 ล้านไม่ว่าจะ แตะเมื่อไหร่นะครับเราไม่ได้นับแค่ปีเดียวนะครับแตะเมื่อไหร่นับเมื่อนั้น ยื่นเมื่อไหร่นะครับเวลาที่เรารับมรดกในส่วนที่เกิน100 ล้านปุ๊บเราจะต้องยื่น แบบพม60นะครับภายใน150 วัน หลังจากที่เราได้รับมรดกแล้วนะครับภายใน150 วันนับจากวันที่เราได้รับมรดก ไม่งั้นก็จะมีในเรื่องของเบี้ยปรับและเงินเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีมรดกเยอะก็อาจจะต้องมีการวางแผนในการจัดสรรทรัพย์สินว่าเราจะจัดสรรในขณะที่มีชีวิตอยู่เท่าไหร่ซึ่งไม่เกิน20 ล้านบาทต่อปีหรือทรัพย์สินบางอย่างเราอาจจะทิ้งไว้เป็นมรดกถ้าเกิน100 ล้านเราจะมีวิธีบริหารจัดการยังไงเพื่อที่จะทำให้ ไม่เสียภาษีมรดกครับอันนี้ก็คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ สามารถที่จะเอาไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ครับ